สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่อุดร เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเรียกเพิ่นเข้าสามตัวตรงๆเนาะครับ เข้าสามตัวตรง ก็คือ594เลขเพิ่นเนาะ594เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิปล่อยต่องวดว่าซั่น เพราะฉะนั้นพี่น้องมีประกาศกระจดไว้นะครับเด้อ เป็นเพียงแนวทางครับทางช่องพงษ์พารวยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกัน ครับตามแอดนะครับว่าปู่ซีสอปู่อุดร เพิ่นสิให้ ตัวใดครับ
คันเลขปู่ออกไปปู่บอกว่าปู่นี่ล่ะปู่ก็จะปล่อยก่อนหมู่
ครับ
คันปู่ปล่อยก่อนแล้ว ทางช่องนี่ก็
ครับ
อยากนั่นอยู่เพราะว่า
ครับ
คันแม่นเฮาซื้ออันทางใต้มันก็สิอาจสินั่นอยู่เนาะแต่ว่าคันเฮาซื้อ
ครับ ซื้อใต้น้ำ
บ่คันเฮาซื้ออันนั่นแหม
เลขล่าง
ซื้อรัฐบาลนั่นแหม
โอ้โอ้โอ้ครับปู
เฮาต้องซื้อรัฐบาลเขาต้องเข้า6ตัวมันจังค่อยสิได้รางวัลที่1โลดนั่นน่ะ
ครับ บอปูความหมายผมน่ะมันเป็น594เด้แต่คันมันเป็น495จังสิเป็นตาอั้นอยู่
เออ
495จังสิเป็นตาอั้นอยู่แต่อันนี้มัน594ส่วนมาก หลายสำนักบอกว่า4ดับ
อืม
จริงๆ93นี่ให้มาหลาย93 95ให้มาหลายเพราะว่าหลายสำนักบอกว่า4มันดับ
อืม
เลยโดดไปเลยโดดไปใส่เป็น93โดดไปใส่94เอ้ยโดดไปใส่95บาดนี้มีตะปูนี่ล่ะปล่อยมานี่
ให้คันเป็นผู้บ่ได้นี่มันเป็นน้ำบุญน้ำ
594 ครับ
ก็คือมื้อนั้นแหละผู้เด่นหวดมื้อสิออก642แล้วก็
ครับ
หวดนั้นก็ผู้ใดผู้บ่ดิ
ครับ
หวดนั้นก็เลย
อันนี้คือหมายเลขโทรปูนะครับผมด้านล่างนี่ครับคือหมายเลขโทรปูนะครับผม
ปากกามีบ่คันของโยม
ปากกาบอเอามาเขียนไหมเนาะปูเนาะตัวใหญ่เนาะ
เขียนของโยมนี่
เอาเดี๋ยวปูบอกกับ FC ไปก่อนเด้อผมงานไปเอาให้
มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาไผมันเนาะนี่ก็เลย ที่เอาได้บ่ได้นี่ก็เลย ก็มีหลายตัวเนี่ยปู่ก็ได้แต่ต่อหวดพุ่นละ ได้หมดทุกช่องนำกันเลยนี่ก็ได้ ช่องใดมาเอาก็ได้หมดนี่ล่ะ ได้ให้ทั้งช่องออกให้เห็นทั่ว ประเทศทั่วโลกพุ่นละ ให้เห็นเพราะว่าสิมีแนวเฮ็ดแนวสร้างปู่สิเฮ็ดเทค้อนกรีดอ้อมโบสถ์ปู่บอกกันนะ ปู่บอกกันหมดทุกผู้ทุกคนล่ะผู้ใดมีบุญได้เฮ็ดกับปู่ก็สิได้ ขึ้นอยู่นำบุญวาสนา ปู่ก็บอกอยู่ บุญไผบุญมัน
นี่บอแม่น้ำปูเดี๋ยวเขียนใส่นี่เนาะเขียนใส่นี่
นี่ได้ ตัวเดียวกันนะ เห็นตัวใหญ่ๆก็ได้
0610833873 อ้าวบาทนี่ นั่น
อันผู้ติดตามปู่คันผู้เห็นแล้วก็ระวังหัวรุดบัดนี้
ครับ
ปู่บอกไว้
นี่แหละครับ FC ที่ผมมาตามปู
แต่ว่าบ่ทันว่าเว้านะ
ที่ผมมาตามปูนี่ เพราะว่า อ้าวเพราะว่าปูนะครับจะให้ตองวดนะครับปูจะให้ตองวดทันทีนะครับ
ก่อนใครวะติ
<laughs> ก่อนใครนะครับให้ก่อนใครเตรียมจดเลยด้วยครับ
ฮัลโหล
ตอนนี้ก็FC ปูกับโทรมาครับโทรมาหลายครับ
แม่นปู่วัดป่าอุดรมาไหนน้อ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาปู่กำลังลง YouTube เดี๋ยวจังโทรมาใหม่เด้อ เออ
แป๊บหนึ่งนะครับ FC ครับ
ได้เดี๋ยวจังเอาเด้อเอาได้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อปู่ลง YouTube เด้อปู่ลง YouTube จังโทรใหม่ๆเด้อ จังโทร
เอาครับ FC ครับผม
บ่เป็นหยัง บ่แม่นโยมจังโทรหาปู่ไหมจัง
กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับมา
โทรมาหาปู่ไหมปู่จะไปหาอยู่เด้อ ปู่บ่ว่างปู่บ่ว่าง
กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ FC ครับกดไลค์กดแชร์กันออกไป ก่อนใครนะครับปู่จะปล่อยต่องวดก่อนใครนะครับผมปล่อยต่องวดก่อนใครนะครับกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันออกไปก็ได้บุญแล้วครับกดแชร์กันออกไปก็ได้บุญแล้วครับ ตรงคักตรงแน่บ่ว่าบัดนี้
แต่มีแนวเหตุที่สั่งปู่ก็บอกเด้
ครับ
บอกว่าคันเข้าสองตัวนี่คือบ่แล้วหม่องโยมไปไทยทำไรสดเนี่ย
ครับ
ต้องเข้าสามตัว
ต้องเข้าสามตัว
โยมก็แฮงมีแต่หนุ่มว่าเอาแข็งๆเลยปู่
ครับ
กับอีปันมกหวกกว่านี้ตัวเนาะ
ครับ ตรงก็นี่กับรางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ แม่นบ่ปูขั้น
กะ คันแม่นทางหน้าคันผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็เข้าได้แม่นบ่
โอ้แมนแมนแมน
มันออกรางวัลที่หนึ่งไหม
โอ้แมนแมนปู
มันก็ต้องมีสามตัวทางหน้าก็ กันมีผู้ซื้อเลขปู่นี่ก็ต้องเข้าลอตเตอรี่ตัว
แมนแมนปูโอ้ย
รางวัลที่หนึ่งไหม
รางวัลที่หนึ่งเนาะรุ่นได้เลยดินี่
คันแม่นเขาเป็นใบนึงก็ได้6 ล้านหมดแล้ว
บ่แม่นเลขหนาเป็น678นี่บ่ปู
ก็บ่รู้เลขหน้าตัวใดปู่บ่ได้เบิ่ง
ผมก็ลืมเบิ่งเนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่เขาเจ้าโทรมาเอาหมายเลขบัญชีปู่บ่นอนหลับปิดโทรศัพท์หมดแบตปู่ปิดไว้นะ
ครับ
บ่ถ้าเกิดขึ้นปู่ขอเลขบัญชีหน่อยเอ้าไผล่ะซั่นดอก ผมอยู่โรงงานมาซั่นว่า
ครับ
งวดที่แล้วผมติดตามปู่หลุด 1แต้มมาซั่นว่า
ครับ โอ้
415ว่าซั่นว่า
โอ
หลุด้แต้มเดียวไม่ปู่ว่าซั่นผมติดตามเลยว่าซั่นว่า
โอ้
งวดนี้พอถ้าเห็นวงกลมแดงจังคืนผมก็ทื่นเลยว่าซั่นว่า
นั่นแล้วนั่นแล้ว นั่นแล้วนั่นแล้ว
ผมมันเอาแม่ให้เลขบัญชีเนี่ยปู่ว่าซั่นอยากเฮ็ดบุญนำว่าซั่น
436ปู FC ว่า436594ว่าซั่น
อ๋อ
436594เลขรางวัลที่หนึ่งนะ
สี่ยังก่อน
436
4
436594
5 9 4 วางในที่หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ผู้เขียนไว้อยู่เพิ่นบัดนี้มาโทษปู่ก็บ่รู้ว่าเอามัน
โอ้
ก็ ปิดโทรศัพท์ไว้นะปู่ผันพักผ่อนเนาะมัน
ครับ
ทั่วสิเลี้ยวมันใบ ม่วงคุณแม่แปรใบสองแม่จังเข้าโทรมานะ
โอ้ครับ ครับ
FC นะ
ครับครับ โอ้กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปกันครับ FC ครับเพราะว่ามือนี่มีที่เด็ดปูจะบอกต่องวดครับปูจะบอกต่องวด บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับบางคนอาจจะจับทางปูถือแล้ว บางคนอาจจะยังบ่รู้นะครับนี่ละ
นี่ไปว่าหันได้ไปวัดบ้านเก่าเจ้าของอีก
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นอนนี่ไปซะเนี่ย
ครับ ครับ
ไปเปิดเพิ่งไปเขาศาลาอยู่วัดบ้านเก่าบ้านปู่อยู่พุ่นน่ะ
อันนี้คือนิมิตต่องวด
นี่มีต่อหวด
โอ้ยปู โอ้ยไปจังไหนปูแบบนี้ไปเข้าบ้านเก่า
ไปบ้านปู่พุ่นแล้วบ้านเกิดปู่พุ่นแล้ว
อ๋อบ้านเกิด
ไปบัดไปวัดเก่าอีกบัดนี้แม่วันนี้
บ่แม่นสิมาอยู่บ่ปูตัวที่คิดไว้นี่
ขันพันเห็นวัดนี่สุดยอดเลยปู่
โอ้
อันนี้ก็ฝันไปเห็นพระพุทธรูปสี่องค์เนี่ยนี่ปู่บอกนี่
ครับ แมนผมจำได้
ปู่บอกว่าน้ำปู่หาพระพุทธรูปเก้าสี่กับสี่องค์อยู่แล้ว
ครับ แมนตรงๆปูผมจำได้อยู่
อี หลานอีน้องสาวมาเมื่อวานนี่
ครับ
สามล้อนี่
ครับ
ว่า มันก็เห็นอยู่มันเงียบกินเลย
ครับ
โทษกับโบกับลูกเมื่อกี้นี่ว่ามันได้บ่ล่ะท่านมัน ได้ว่ามันแสนกว่าน้ำเผยไรแน่บ่หลายเจ้าอยู่ว่าซั่น
โอ้ละ
มันเขาก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
แมนอยู่แมนอยู่เพิ่นอาจสิแบ่งซื้อไว้เนาะ
เขา แบ่งๆซื้อหลายเจ้า
อ้าวครับอืม
ได้ อันบองละแสนกว่าว่าซั่น
โอ้ยปู
เพิ่นมาเมื่อวานนี่เพิ่นมาหาปู่
ครับ
เพิ่นมาหาปู่น้องสาว
โอ
เพิ่นบ่อยาก้เสียดอกยามใดก็บ่อยากเสียปู่
ครับ
เอามึงเบิ่งเอานี่เบิ่งเอาซั่นดอก
ครับ
เอานี่ล่ะใบนี่ล่ะมาให้เบิ่งน่ะใบนี่ล่ะใบนี่ล่ะ
โอ้ ครับ
นี่ปู่ลง YouTube ไว้นี่ซั่นดอก
โอ้
เขาได้ทุกช่องเลยซั่นดอก
ครับ นี่นะครับ FC ครับหลายคนอาจจะมองว่าเลขเอาเลขปูคือหลายตัวแท้ มันแยกออกจากตัวนี้ครับแล้วแดงจึ้งครึ่งนี่มันแยกออกจากตัวนี้นี่
มีวงกลมตัวเดียว มีวงกลมตัวเดียวเลขตัวเดียวย้ายออกซื้อๆปู่บอกคือกับปู่เคยบอกอยู่ได้ปู่บอกว่าขันปู่ตีบ่ถึงนี่พากันปีนหน้าปีนหลังเด้อจับหัวประตูปู่บอก
ใหญ่ออกมาซื่อๆเลขตัวเดียวนี่ ครับ ครับ
เลขตัวเนี่ยแต่ว่าบังเอิญปู่มันก็ตีเขาแม่นครับ
ครับ <laughs> สงสัยปูสงสัยเพิ่นสิเฮ็ดให้สร้าง
เพิ่นที่ให้เฮ็ดให้สร้าง
แมน
เพราะว่า เฮาก็ไปเว้ากันไทยทำกันหลายเที่ยแล้วแม่นบ่
แมนแมน
ที่แรกว่าสิแต่ทางเขา
ครับ
โอ้มัน จนเจ้าวาดเพิ่นเลยว่าเฮ็ด อ้อมโบสถ์เฮ็ดอ้อมโบสถ์เลย
เฮ็ดอ้อมเลย โอ
เฮ็ด้อ้อมโบสถ์เลยเอ้าคันเฮ็ดอ้อมโบสถ์นี่มันบ่ได้สามตัวบ่เข้าเด้ปู่ก็ต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้เข้าเด้ปู่ว่า
ครับ
ต้องขอเพิ่น
โอ
จังสิ้แล้วเด้ซั่นดอกสามตัวคันสองตัวนี่บ่แล้วปู่ว่า
ครับเป็นจังซี่ปู
ฮะ
มือที่ผมไปทายถ้ำนะ
อืม
ทายหม่องที่ว่าสิเฮ็ดนะ
อืม
บาดนี้พอลงช่องไปแล้วนะ
อืม
สงสัยพุ่มวัดพุ่มเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ว่าเอ้าคือมีแท้ ประมาณว่าคือมีแท้คือบ่มีการตอบรับแท้
อันมือเนี่ยมาสานปู่ก็บ่ได้เว้าได้ว่าอยู่ไสสะอยู่เดินต้นโพนี่เด้
เว้าอยู่ปู่เว้าอยู่เมื่อเช้านี่
เนี่ย เจ้าปู่มาเด่นอายุพอ มื้อเช้าเนี่ย
ครับ
เนี่ยสะนะ
แม่นเนื้อนะ
ถงปุ๋ยบักยัด
ปู่บอกอยู่ว่าอยู่หน้าต้นโพน่ะหน้าต้นโพหน้าโบสถ์นี่
ต้นโพนี่มันแสะนี่ สะออกมีแตะกอนกำแขนกำกาแข็งนี่ก้อนเนี่ยแม่ปู่ว่า
โอ้ ครับ
แดงจึงครึ่งอยู่
โอ้ ผมเห็นแล้วสามตัวปู่สิปล่อยต่อไปผมเห็นแล้วเพราะว่าปู่หลุดปากไปเมื่อเช้าแล้ว ว่ามันสิมางวดหน้าดินี่ว่าซั่น ปู่ว่า
แงนเพิ่นจะให้ล่วงหน้าอีกนะ
เพิ่นให้ล่วงหน้ามาแล้วนี่
เพิ่นจะให้ล่วงหน้าเพียงกันละเลขปู่
FC เบิ่งเอาเด้ออยู่ในนี่ล่ะ เหลือตัวใดยังบ่ออกกับตัวนั้นละ ที่ปู่ว่าเมื่อเช้านี่เพิ่น
แล้วนิมิตเมื่อกี้นี่ก็นิมิตดีพ่อมาก
ครับ
คันได้ไปเห็นวัดเขาโบสถ์นี่แม่นอีกปู่วันโดย
ครับ
ดวงเขานะ ดวงเขาแล้วก็ให้นั่น
ครับ
รับสายเป็นจังน้อยเนาะ
ครับครับได้ปูรับเลยครับ
ฮัลโหล
นี่แหละครับ FC ครับ
ไป
นี่นะครับคือเลขตรงนะครับ เข่าตรงๆครับ เฮ้ยสิบอกก้อนปูกันดอก
เขาตรงๆแม่น
บอกก้อนปูกันดอกนี่
เอาอันปูลง YouTube แป๊บหนึ่งเด้อเอาทำนี้ก่อนเด้อ
นี่ครับ จับตาเลขตัวนี้ดีๆครับ
เดี๋ยวต้องคู่มาใหม่ จังโทรมาใหม่เด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จับตาเลขตัวนี้ดีๆครับ FC ครับ ปูบอกว่า ผมมาสัมภาษณ์เมื่อเช้านี่ปูบอกว่าเลขตัวนี้จะไปออกงวดหน้าว่าสั่น มาคู่กันเลยนี่
สายคือหลายแต่นอกบัดนี้ ฮัลโหล ว่าจังไดน้อง
วันนะ <laughs> ตอนนี้นะครับญาติโยมโทรหาปูนี่ซ่อนบึมบัมบึมบัมเลยครับ <coughs> ให้จับตาตัวนี้นะครับ
โอ จังคุยกันเด้อกันเรียงดูดวงเด้อเดี๋ยวปูลง YouTube อยู่เด้อ
ให้จับตาตัวนี้นะครับงวด
ดู เอาเป็นมื้ออื่นเช้าประมาณ 7 โมงเด้อ
16
เจริญพรเจริญพร
นี่นะครับผม งวดต่อไปก็คือ ให้จับตา678ของปูนี่678นี่ ปูว่าเฮ้ย ผู้มัดมาบอกมันบอกปูแม่นบอกที่ว่ามาซ้ำใส่หูปูเป็นบอ
อัน
678เนี่ย
เทิงเนี่ย
ครับ
ปูเอาอันนี้เป็นตัวเลย
บอกเป็นตัวนะ
ก็คือหวดเพิ่นมาให้รางวัลที่1 642361เด้
นั่นแหละ
เพิ่นให้ปู่ก็มาลง YouTube อีกเทื่อนึง
ครับ
แล้วบ่ไปเข้า2ตัว
ครับ
19ลงเทื่อ2จังข่อยก็เข้า642ตรงๆ
แต่นี่ปูเว้ามื้อเช้านี่ ปูว่ามันจะไปออกงวดหน้า
แม่น
นี่เลขตัวนี้ ปูเว้าชัดเจนเลยมื้อเช้านี่ FC นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
เออเพิ่นเบิ่งเยอะ
นี่ ให้ติดตามตัวนี้นะครับ FC ครับ นี่ปูบอกต่องวดแล้วเด้อนี่678นี่
มีสองคู่ซะนี้
ครับ
<laughs> ตัวนี้ก็ออกแล้ว
เฮี้ยงกันลองซองอยู่นี่
ตัวเทิงนี่ติ
อุ้ยปู คันพุ่มเพิ่นอันนี้ป่านนี้ผมว่าแล้ว คันเพิ่นสิให้เข่งป่านนี้
ก็จังว่าขอเอ้าก็คันว่าสิเฮ็ดนี่ปุ๊บก็จังไรตารางนี่ก็จังซี่แล้วก็แล้วงวด
ครับ
642นี่ก็ได้
ครับ
โอ้เออแม่น642นี่ก็ได้
โอ้
ก็ขอเพิ่นมา
อันโอ้แมน
เข้าสองตัวมาแล้วเราต้องเข้าสามนั่นหรอ
ครับ
แม่รัดมานี่มื้อนั้นก็ตึมมึงสิแล้วสามตัวตึมมึงสิแล้วเออปู่ให้เข้าส่องแม่รัดมานี่อันพอให้ห้าพระรวยไหม
โอ้ โอ้ ครับปู ครับ ครับ
ปู่ก็ให้จังซี่แล้ว
ครับ
เน้นตัวเดียวเลยออกพร้อมเลยนะ
FC ถามว่าอย่าลืมตามเล่าวเด้อผมว่าไปเล่าวได้อีกนะ
บ่แน่
94 95เนี่ย
บ่แน่เพราะว่าประเทศลาวก็เคยโทรมาหาปู่ว่าเขาเจ้าเคยถือนำนะ
94 95นี่ไปเล่าวได้อีกเด้อครับ บาทนี้ อันที่มันออก14นี่ ผมว่าเล่าวมันสิเป็น04ไปจังซี่แล้ว แม่นบ่ปูเล่าวไหมหมายถึงไอ้
ไปลาวว่าติ
แม่นเล่าวแรงนี่เด้ สองทุ่มครึ่ง
อ๋อ
บ่แม่นเลขปูสิไปเล่าวอีกบ่นี่ไปเที่ยวเล่าวเด้นี่ นี่เด้นี่เด้นี่เด้พวกเลขสองตัวนี่เด้ สองทุ่มครึ่งมื้อนี่
บ่แน่เดี๋ยว มีลาวอีกว่าติ
ครับ ปวดแล้ว ปูกับมันใจปูปล่อยตัวนี้มันบ่เอาให้ FC ฟังจักบาทก่อนนะ
หวดต่อไปบ่
งวดต่อไปคือให้จับตามองตัวนี้ไปก่อน
ให้ เฮาเบิ่งไว้ก่อนเพราะว่าปู่คือนิมิตดีแล้วคือไปเห็นวัดนั่นน่ะ
ครับ
ไปเห็นวัดแล้วปู่ได้ขึ้นไปเทิงศาลาน่ะ
ครับ
คันแม่นขึ้นไปทั้งโบสถ์นี่แฮงสุดยอดเลยนะแต่ว่านี่ขึ้นไปเทิงศาลาแล้วไปวัดน่ะอันฝัน
ครับ เดี๋ ยวผมจดไว้ก่อนปู กับอันนี้ที่ว่าปูไปบ้านแมันบ่บ้านเกิดแมันบ่บ้านเลขที่ แม่นบ่ปู
บ้านเลขที่วัด
เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน ก็คืองวดต่อไปเนาะ จับตามองดีๆครับ FC ครับ ปูว่าสิเฮ็ดสถิติไอ้สามตัวแตกนี่จัก เอาไปจักหางวดติดไป
ก็ขอมาเฮ็ดมาสร้างใส่โบสถ์นี่ล่ะ
ครับ
กับปูแต่เทคอนกรีตอ้อมโบสถ์
ครับ
จะเทคอนกรีตอ้อมโบสถ์ก็เลยขอเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้าง อันผู้ใดมีบุญก็สิได้เฮ็ดนำปู่
ครับ 16 เดือน 8 65ยังก็ล่ะ678เนาะปู
ใช่ล่ะอยู่ทางไปอะไรล่ะ นี่บอก
678ครับ แล้วในส่วนเลขที่ปูนิมิตวังหนึ่งตองวดนี่ เอาบ่ปู เอาบ่ เลขที่ปูนิมิตตองวดวังหนึ่งกันนะ
ยังบ่เป็นตัวเด้ยังเห็นตั้งแต่ เห็นเป็นอยู่วัดบ้านเก่าอยู่ศาลา
ครับ
เพิ่นบ่ทันให้เป็นตัว
โอ้
ยังบ่ทันให้เป็นตัว
โอ้เพิ่นยังบ่ให้เป็นโตแต่บ่มีเลขที่วัดแม่นบ่ปู
ต้องมีแหมเพราะว่าต้องไปถามปู่ก็บ่
เดี๋ยวต้องให้ปูเช็คก่อนเนาะให้ปูเช็คก่อน โอ้คักแล้วปูเทั้งฝันว่า
มี FC กดไลค์กดแชร์ให้บ่ล่ะ
โอ้ย 2,000 กว่าคนปูเบิ่งอยู่นี่นะณขณะนี้ดิสวัสดี FC ครับสวัสดี
นี่ โอ้โอ้โอ้ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เป็นกำลังใจมาเอา
สวัสดี FC
FC ก็ได้
2,300 คนนะครับ 2,300 ท่านนะครับณตอนนี้นะครับ เอาง่ายๆว่ากระแสนี่ปูงวดหน้านี่ปูของปูนี่ดูเดือดเลย
อัน คือจังหวดนั่นแหละ642ปู่ก็จนว่าบ่ได้พักผ่อนพอดีโทรศัพท์ก็เลยจนว่าได้
แมน นั่นแล้ว ปูนี่เตรียมไอ้ไส้กุญแจกุดไว้เลย งวดต่อไปนี่
ก็สิเปิดรับคือเก่านั่นล่ะบ่นั่นดอก
ต้องเขาออกเป็นเวลาเลยปู
ว่าจะนั่นก็บ่ได้ว่าดอก FC เพิ่นกันนั่นก็โทรมาปู่ก็ได้รับอยู่จังซี่ล่ะว่าใจนั่นขอสายบุญ
ครับ ครับ
ไม่เฮ็ดนำคนละเล็กคนละน้อยตืมกันไป
ครับ
ผู้ใดมีบุญก็ได้ไปเฮ็ดนำปู่ผู้ใดติดตามก็ได้หมดละ
ครับ
จงผู้ใดติดตามก็ได้
เอาก็ชัดเจนเนาะครับ FC ครับเดี๋ยวปูสิได้รับโทรศัพท์เพราะว่าทาง FC เพิ่นก็อยากโทรมาซอยเฮ็ดซอยสร้างอยากเฮ็ดบุญเนาะครับสำหรับตัวเลขในงวดต่อไปปูก็บอกให้จับตามองตัวนี้ไปก่อนคันมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังจังใดหรือเกี่ยวกับนิมิตมือนี้เดี๋ยวให้ปูสิโทรถามว่าเลขที่วัด อยู่ที่บ้านเก่าแม่นบ่ปู
แม่น
เป็นเลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวปูก็จะมาบอกสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปูครับผม
เพราะว่าบางหนึ่งหันอาจเพิ่นจะให้ต้องหวดแต่ว่า
ครับ
คือปู่จังได๋จังสิมิตไปเห็น ไปขึ้นอยู่วัดอีกนั่นนะอยู่ศาลานะ
ครับ ครับ
เอ้าว่างวดก่อนก็ต่อหวดเลยก็เห็นพระพุทธรูป4องค์เลยดิ
ครับ
ก็จังซี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ไปเห็นวัดอีกกันนะเอ้า
ครับ
ปู่เลยว่าเอ้านอนหูเมียขึ้น ก็เลยมานั่นโทรศัพท์แล้วปู่ปิดโทรศัพท์ไว้นะ
โอ
แบตมั้นเหมือนปู่เลยปิดชาร์จไว้นะ
ครับผม
ก็เลยบ่จะเปิดขึ้นเพิ่นก็เลยมีสายโทรเข้ามานั่นล่ะ
ครับ
สายบุญเพิ่นโทรเข้ามานั่นล่ะ
ครับ เอาเนาะปูเนาะเดี๋ยวปูสิได้รับโทรศัพท์ต่อเนาะ
เอา
ครับผมปูขอบคุณปูครับที่ให้แนวทางต่องวดครับ ครับอย่าลืม678ด้วยครับ FC ครับ
เจริญพรมีโชคมีหมานำปู่สุผู้สุคนเด้อ
ครับสาธุครับปู
ครับสาธุครับปู